เพิ่มเติมเพิ่มเติมเพิ่มเติมส่วนะเนาแทะบ่เนาะเนาแทะตุ่มหูปูงหมูบ่เนาะเนาแทะตุ่มหูปูงหมูตอนนี้ข้อใจงี้พอเออมอเพิ่มไม่เอ็ดเพิ่มต่อเออมอเติมเพิ่มเติมเนาแทะตุ่มหูปูงหมูบ่เนาะอย่ากรู้เพิ่มเติมติดต่อที่นี่เนาะหรือว่าอย่ากรู้จ้ะตีเชนเนี่ยเพิ่มเติมถ้ามันตีเชนเนี่ยส่วนติดต่อตรวจเช็คตัวที่นี่ตีเนียวอ่า ထမှန်သိချင်တယ်ဆိုရင်ဒီနေရာကိုဆက်သွဲပါလို့ပြောချင်တာပါเนาะဖမ်တောက်ဆိုတာထမှန်သူမဟုတ်ပိုမိုเนาะနောက်ထပ်အဲ့လိုမျိုးတွေပဲရရနော်ဖာအာမ်ဖေမ်မဲ့အဲ့ထွမ်တာအာမ်တဲမ်ဖှမ်တဲမ်ပိုမိုသူမဟုတ်နောက်ထပ်နောက်တစ်ခုကြည့်မယ်ရမ်ထမ်เริ่มทามဆိုတာစာလောက်တာပေါ့เนาะစာတင်ပြီတော့လောက်တာဟုတ်ရမ်ထမ်เริ่มတลงဆိုတာစာတာပေါ့เนาะစာတယ်စာတင်တယ်ထမှန်ပြောလောက်တယ် ไอ้ดอกเริ่มทำสวยเนาะซาโลตีบ่เนาะซาโลตีอ่าซาโลตีไอ้ดอกเป่าในข่าใจรอเออมอเริ่มไหมเอกเริ่มทออัมทำเริ <siege> 對對่มทำซาโลตีรอเออมอเริ่มไหมเอกเริ่มทออัมทำเริ่มทำซาโลตีบ่เนาะนัดขวาเริ่มงานสวยเนาะอเลอซาตีเนาะเริ่มงานสวยเนาะอเลอซาตีน้ำมานงานเท่าไรเนาะอเลอซาต์เชื่อว่าเนาะ အာနောက်တစ်ခုကြည့်မယ် lem lem ဒီနေရာမှာ law eight more lem ဆိုတော့မ eight lem ဆိုတော့ဂျာဆော်အုတ်တွေပေါ့နော်ဆော်အုတ်တွေเนาะဓာတ်တွေပေါ့နော်၃နဲ့ခါကြရင်အနောက်မှာပေါ့နော်ဆော်အုတ်တအုတ်နှစ်အုတ်ဓာတ်တစ်ချောင်းနှစ်ချောင်းအဲ့လိုမျိုး၃နဲ့ခါကြရင်ဆရာပြောတဲ့နေရာမှာဓာတ်ဆိုရင်လည်းပြော lem နဲ့တွုန်တယ်เนาะမေးใน lem เนาะหนังสือใน lem ဆိုတာဟာမှာအနောက်မှာတွုန်တယ် lem ဆိုတာဟာကိုအာပြောပြီးတော့တွုန်တာပေါ့နော်အဲ့တော့နောက်နဲ့ခါကြရင် law eight mò lem mai e lem lo e mò lem mai e lem lem sau đó chỉ đó ậu sa của nó ậu nó sa ậu ta ậu nên lem rồi nó ta nó năng sử nên lem rồi nó sa ậu ta sử lên rồi nó sa ậu เสีเล่มสวยเนาะสาวดีเอาไอ้เล่มสวเรานงมาสาวดีจอยชินขาจายตาเอยชินขาจายเล่มเนี่ยส่งไปดรอปจอยไปาไปเนาะรอเอ็มอเล่มไม่เอ็เล่มเนาะต่าเอาน่าคุยจีไหมเสียมเสียมหักเสียมหักสุดาตะเลี้ยวอยแล้วใช่ปะเนาะเสียงหักสวาตะเลี้ยวจอยเหอเสียมหักซซเอมอเสียมเสียมขออะหัเสียมหัก ซเอมอเสมขออะหักเสมหักซซเอมอเสมขออะหักเสมหักตันเร็วอยู่รบเฉียบเนาะน้อคุจิมเสียมเสียมเสียมสวจะดอตันตีวีมอยู่ดบเนตันตะชวอยู่ดะบเนาะตันเยเสยมซซเอมอเสียม ซอเอียมอเสียมตันติจวินပြောတာဖြစ်ပါတယ်เนาะซอเอียมอเสียมตันติจวินပေါ့เนาะတန်တိจွင်ဒါတက်ပင်းနေပါလေဆားလက်ခါကြာယင်းတက်ပင်းနေပါလေစိုက်တဲ့ခါကြာမြည်တူတဲ့ဟာပေါ့เนาะစီယံเนาะတက်ပင်းနေစိုက်တာတို့မြင့်တိဆွာတာတို့ဖွာတာမျိုးဆိုရင်တုံးတဲ့ဟာပေါ့เนาะစီယံတန်တိจွင်ပြောတာဖြစ်ပါတယ်เนาะ